วันนี้พาคุณมาทำบุญกันน้อยนะครับ วันนี้เรามากันที่วัดหนองปราง ตำบลนาท่อม อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ แก่ๆบ้านไม่ไกลไม่ไกลครับ เรามาให้อาหารปลากันสักนิดครับ ที่นี้มีบริการอาหารปลาครับถุงละ10 บาท มีปลาให้คุณได้ ให้อาหารเยอะแยะครับ นี่เห็นไหมปลาเยอะแยะครับ โอ้มีปลาตัวใหญ่ๆไปครับที่นี่ เชื่อถ้าที่เขาว่าทำบุญจานนี้ ช่วยจานหน้าครับ มาทำกันนะครับแต่ว่าถ้าทำหน้าจานนี้ ก็ช่วยจานนี้ครับ เชื่อผมตา ดีก็โรยครับปักเดียวนี่ กินไม่กินไม่รู้โรยปักเดียว แต่นี้บรรยากาศร่มรื่นนะครับ น่านั่งพักผ่อนมากเลยครับ แต่อย่ามานั่งชีบกันนะครับ บัดจี้ปลาครับ เดี๋ยวปลายีเจ้า แหล่แต่มันโรยปักเดียว โรยไม่รู้ปลากินไม่กินตาโรยก็เป็นต้อแล้วครับ โอเคครับจบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย